รุ่น 1.9 DDI Blue Power ครับ
ครับ
by BRC Clutch Attack Forward
ที่เห็นอยู่นะครับก็
คันนี้หมายเลข 273ฮะ
ครับสุพรพงษ์ทรัพย์สิริดีฟาสช่างซิวหลัก5ครับผม
เวลาตอนนี้ตั้งไว้ที่ 12.556 นะครับ 12.556 นำโดยราชาขาเจี๊ยบฮะ
ครับ ตอนนี้ รุ่น Super Six ขับ2นะครับก็ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่ขับทั้งสองโอ้โหจังหวะขับ
โอ้แซวได้ไหมเนี่ย
จังหวะขับครับ
ครับ
นี่แฝดนรกเนี่ยฮะ
twin turbo ครับ
ครับ แฟนนรกครับ
นี่ จังหวะยกยกปั๊บอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวยกยก
ยกจักรแล้จ้ะ
ยก โอ้ยก
น้องแอมยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ชื่ออะไรนะ
น้องแอม
อ๋อทำไมคุณรู้จักพี่จี้เยอะจังครับพี่ต้น
ครับผม
เป็นคนเจ้าชู้นี่เรา
ไปแล้วครับ
ใน track B ครับ
273ครับ ช่างจิวหลัก
สุพรพงษ์ทรัพย์สิริครับ
ครับดีฟาส
ดีฟ้าช่างจิวหลัก5ครับ
ครับ
ครับ
มับเข้าไปครับเวลา 12.546 ครับ
12.546 back up ได้นะครับ
ใช้เวลานี้เลยนะครับ
เวลานี้เป็นเวลาที่บันทึกสถิติเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมายเลข
ครับผม
273 สุภพรพงษ์ทรัพย์สิริดีฟ้าช่างจิวหลัก 5 ครับ 12.546
เข้าไปด้วยความเร็ว170กิโลเมตรครับ
คนต่อไปครับหมายเลข163 สมานจันทรเท้าครับหมูหยองเบิร์ดเม่งโปรกาลาดโปรช็อปบายโปรสปีดทีม
ครับ
back up ที่เวลา
12.752 ครับ
ดูรอบนี้
ออฟโปสปีด
เร็วกว่าเดิมหรือไม่นะครับ ตอนนี้เร็วสุดน่าจะเป็นหมายเลข176นะครับพิสิทธิ์อันนั้นไม่น่าจะสูสีกันหมดเลยฮะ 12.53 12.54 ในสูสีอยู่ฮะ
ขาวขาวแต่ไม่ใช่มันหนาวหนาวแล้วผมชอบขาวขาวแล้วจังหวะสามหาวว้าวว้าวโอ้โหแจ่มโบ๊ะโต๊ะจีนลิงเลยครับผม
กางเกงขานี่ไม่ได้ว่าขาสั้นนะครับ
ครับ
ขาโอ้โหรู้คันขาโอ้ดึง
โอ้เก่าเก่าครับผม
สแวักฮะ
นี่
นี่ฉันออกกล้องด้วยแหละ
คอย ฉันออกกล้องอ่ะ
ฉันออกจออ่ะ
ดูคันนี้ดีกว่าครับ น่าจะสนุกกว่าดูหญิงนะครับตอนนี้
โนบิตะครับ
163
สมานจันทร์เท้าครับหมูยองเบิร์ดเมงโปรกาลาด
เวลาเข้ามาดีสุด 12.752
ถ้า 12-4 12-3
มีลุ้น
อาจได้ที่หนึ่งในรุ่นเลยครับ
น่าจะมีทีเด็ดครับ
ออกดี
เอานิ่งๆเลยครับ
ฟรีทิ้งน้อย
นิ่งๆเลยครับ
งด
ผ่าน
200 เมตรฮะ
ไปแล้วครับ
สวยฮะ ใกล้เคียงครับ
น่าจะมี12ป่ะพี่
10 12.872 ครับ
เวลาเดิมดีกว่าครับ
เวลาเดิมเป็นเวลาบันทึกสถิตินะครับ 12.752 สำหรับหมูหยองสมานจันทร์เท้าฮะ
เมื่อสักครู่นี้ถามอะไรมีคนหลายถามหลายคนถามว่าตาหายไปไหนมา ไปล้างโพรงจมูกครับเจออะไรมาเยอะครับ นี่ฮะ on board camera เป็นกล้องจากในรถฮะ
เดี๋ยวฝากโปรโมทนิดนึงนะครับเดี๋ยวหลังจากจบการแข่งขันนะครับเราจะมีมุมมองใหม่ นั่นเขาเรียกว่ามุมมอง360 องศา
มีให้เห็นในตัวอย่างบ้างแล้ว
หลัง เมื่อวานจะเป็นมีคลิปไปแล้วเป็นหน้ายาว
ในคลิปหน้ายาว
นะครับเดี๋ยวคราวนี้จะดูหลังจากการแข่งขันนะครับเดี๋ยวจะอัพโหลดขึ้นใน Facebook ของ XOautosport
ครับผม
นะครับวันนี้มาดูกันว่าเป็นมุมมองของรถอะไรครับ
ครับผม ตอนนี้
360 องศาเทคโนโลยีล่าสุดจากไทยไลฟ์สตรีมนะ
ครับ เหมือนบรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ในเป็นเราตัวเองเป็นนักแข่งเลย
ฮะ
นี่คันนี้172อนุรักษ์โตมอนครับเบิร์ดเหม่งโปกลาดโปช็อปบายโปสปีดอิงครับ
เวลายังไง
12.576
มีลุ้นมีเหลื่อม
มีลุ้นแน่นอน
อ้าวล่ะถ้า 12-4 อาจจะยังไม่ตอกฝาโลง
ยังไม่ตอกฝาโลงแต่ว่าตอกไปแล้วดอกหนึ่ง
แต่ ถ้า 12-4 12-3 ตอกตะปูเลย
แน่นอนครับ
ดีเจต้นนะครับ
ดาวฮะ
เครียดครับเพราะว่า
ของดาว
FaceTime ไปหาสุคนธวา
สุขวาทำอะไรไม่รับทำงานอยู่พี่อย่าไปคิดมาก
ไม่รับนะครับ อยู่กับผมไหม
<laughs> อาจจะรับงานอยู่ ไปแล้วฮะไปแล้วครับเขาบอกว่าวันนี้ใครหลับไม่ได้รับค่าตัวฮะ โดนอีกดอกแล้วครับ อะไรติดฟัน
คุยกับคนหน่อยดีกว่า phone in หน่อย
ใจเย็นใจเย็นรอบ final
ออกรถไฟนอก
สองสวยครับ ที่เกณฑ์แตกเนี่ยเพราะมันกลางคืนนะครับแสงไม่พอนะครับ
Solution มันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งเนื่องจากค่าความเข้มของแสง บวกกับ
โอ้ย
โอ้โห
12.537 ดีกว่าเดิมครับ
แล้วดูครับช้ากว่าอันดับหนึ่ง
โอ้ 12.536
0.001 ครับ
นิดเดียวครับ
อีกแล้ว อีกแล้วครับ 0.001 อีกแล้วครับ
ตอนนี้เป็นอันดับ2 ครับอย่างไม่เป็นทางการครับ
2 ครับ
เป็นอันดับ2อย่างไม่เป็นทางการครับ อนุรักษ์โตมอนครับแล้วแบบเป็นอันดับ2แบบแค้นใจอ่ะ
นิดเดียวอ่ะพี่
โอ้โหเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ ดูคันนี้
หน้ายาววันไหนครับหน้ายาวพรุ่งนี้ฮะแต่นี่ครับ หน้าใหญ่ครับ
อันนี้จาก
177ฮะไพศาลตันแต๋วครับ
177 ไพศาลตั้งแต่อูเอแม่กองโปรสปีดทีมเวลาที่สุดเท่าไหร่ครับคุณต้า
12.746 ครับ
12.5 ทำได้
ทำได้แน่
12.4 ทำได้
ครับ
12.3 ก็ทำได้
ครับ
ลุยกันต่อครับ 1.9 BluePower by BRC Clutch Attack Force
ฮะ ครับ
รุ่นต่อไปก็ทยอยนำรถเข้ามาแล้วครับสำหรับ Super 4 NA
โอ้ไม่ดีฮะ
ฟรีเหรอฮะ
ออกแบบนี้เนี่ยเหนื่อยครับ
แต่ควันมาดีฮะ
แต่ผมว่าบูทหนักครับรอบนี้บูทหนัก
เหนื่อยครับ
รอบนี้บูทหนักมากครับบูทหนักมากแล้ว
โอ้13เลยครับ
ไม่ดีพอครับ
13.045 ครับ
ใช้เวลาเดิมครับ
ก็ 12.746 นะครับเป็นเวลาบันทึกสถิติของไพศาลตันแต๋วนะครับ
ครับ
1.9 Blue Power
ครับผม
BRC Clutch Attack Force นะครับ อ้าวจอดับครับ
จอดับครับ
ขอบคุณมากอ๋อติดแล้วครับ
ลืมจ่ายค่าทีวีครับ คันต่อไปครับ
มาแล้ว
น้องนาเดียครับ
น้องนาเดียกับนาปีแล้วก็นาปัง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 
ครับผม ว้าวจุ๊บจุ๊บ
โอ้ย นี่นาเดียนะครับโอ้ คนนี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
นี่น้อง ชะเอมชะเอม
ชะเอม
น้องชะเอม
นาเดียกับชะเอม
อยากเล่นด้วยแต่เล่นไม่ได้ว่ะ
อยากเล่นด้วยเหมือนกัน
หมายมาว่ะ
หมายชะโดมา
มีไหมครับ
ถ้าเล่นอีกมึงกับกูบ้านแตกเลย
จบกัน
ไม่เก่าอ่ะกลัววะ
สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันยิ่งใหญ่ครับ
ใช่
289ครับภัทรวุฒิศรีสุวรรณอุตัวสวนส้มณรงค์ชัยดีสุดเท่าไหร่ครับต้า
12.570 ครับมาเป็นอันดับ 2 เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าตอนนี้ตกอยู่อันดับ 3 แล้ว
ตกไปอยู่
เอาละต้องทวงแล้วครับต้องทวงบัลลังก์แล้วครับ
ครับ
ทวงเลยนะครับทวง
น่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็น อันดับ 4ฮะ
ล่วงไป4เลยครับรูดไปอีก2 อันดับเลยครับ
ล่วงไป 4ฮะ ต้องมา 12.4 แล้ว
คือถ้าเปิดแบบนี้แล้วก็ในรันนี้เนี่ยอย่างที่พี่โก้ได้บอกไป
ครับ
7% มีผลกดดันเหมือนกันต้องวางแผนให้ดีครับ
ใช่ครับ
ต้องการแข่งแบบนี้ต้องวางแผนการวิ่งนะครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นกลับมาไม่ได้เร็วอย่างเดียว
นี่
ใช่
ไม่ได้ครับบอกคุณผู้ชมแบบนี้
เหมือนตอนเช้าครับที่นายสนามแจ้งนะครับว่า การวิ่งเนี่ยขอให้วิ่งนะเต็มทุกรอบอ่ะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีคิดเยอะไปครับนะแข่งลองเชิงก่อนมั่งอะไรบ้างแล้วสุดท้ายรถมีปัญหาครับ
ครับ ครับ พี่โก้เคยบอกว่าการแข่งขันแบบ
จบเลยฮะ
backup นี่มันเหมือนเกม
มันต้องมีการวางแผนนะอยู่ดีจะหัวตุ้มตามก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดหัวตุ้มตามเนี่ยต้องมั่นใจในรถของตัวเอง
อืม ครับ ว่าเหนียวพอ
ว้า
เหนียวฮะ
แม็กซ์เหนียวแน่นหนึบนี่ไลฟ์อยู่
อันนี้สปอนเซอร์เรา
สวัสดีค่ะครับ
Mac Nano
แม็กนาโน Facebook ของพี่กับพี่โก้เข้าไปได้เลย
ครับมีติดแฮชแท็กของน้องตาอยู่ด้วยครับ
ใช่ของดีเจต้นก็สรพงษ์จิตสุนทร
อืม
ของโก้ก็ถาปกรณ์โกโก้
ถาปกรณ์จิตสุนทรนะ
ไม่เอ๊ะไม่ใช่น้ำคุณเดียวผม
ผมญาติ
แล้วก็ของน้องต้าก็ไปที่
ธนาคารออมสินเลยครับตรงตัวเลยครับ
ธนาคารออมสิน
ครับเป็น Facebook ของธนาคาร
ใช่ครับผมคนบ้าแม่งชื่อธนาคาร
นามสกุลออมสินด้วยนะ
อืม
289ฮะ
แบงค์โบสมาครับลุยกันต่อครับผม
อู่ตัวฮะ
ถ้า
ภัทรวุฒิศรีสุวรรณเนี่ย
12-4 อาจจะตอกฝาโลงได้เลย 12-3 เนี่ยตอกแน่นๆครับออกดีครับ
ลูดไปอยู่ในอันดับ4ตอนนี้เขาจะกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่าต้องวางแผนครับ
โอ้ดีเลยครับ ดีครับพี่ต้นพี่โก้ครับ
ไปครับยาวๆครับต้องเอาแล้วครับ
12-5 27
โก้ทำนายไว้ว่า 12-5 นะครับดูครับ
12
บ๊อบก็
เอ้ย
4ครับ
มาแล้ว
เอ
12 400 ครั้บ
ย
นี่แหละฮะ
มาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
ทีเด็ดสวนส้มณรงค์ชัยครับ
เกมเปลี่ยนครับต้องบอกว่าทีเด็ดภูทรเลยครับ
โอ้โห
งานหยาบแล้วครับ
เผลอไม่ได้เลยครับจากอันดับ4ครับไต่อันดับขึ้นมาเลยครับตอนนี้
งานหยับ โอ้โหอยู่
โมเมนตัมครับเทมาที่คนคนนี้ครับ176 พิสิทธิ์อนันต์
พิสิทธิ์อนันต์ตันจตุรงค์ครับ
เทมาเต็มๆครับตาต้นฮะ
เอแม่กองโปรสปีดทีมต้องเอาแล้วครับ
ครับ โอ้โห
เมื่อกี้ยืนอยู่ต่อหลังไม่ได้หรอ
อ ยู่สบาย
ไม่มีทางได้หรอกกูเร็วสุดแล้ว
โอ้โหฮะ
พิสิทธิ์อนันต์ครับ
ตอก 12-40 พูดสั้นๆเลยฮะ
ฮะ
แย่เปีย
โอ้มาแบบนี้งานหยาบเลยครับ
คดีพลิกเลยครับตอนนี้
บูทเพิ่มแล้วครับ
บูทไปแล้วฮะไปแล้วยม
โอ้ ยมแล้วครับยมแล้วครับถามว่าเอ๊ะนักแข่งเป็นอะไรตอนนี้
เขาย้ำอะไรฮะ
ย้ำเบรก
ย้ำเบรกครับ
ไปให้ทำงานเต็มที่
หนักเลยครับ
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
รอบนี้
จัดหนักเลยฮะ
ไม่มีอะไรจะเสียครับต้องเปิดตำราหน้าสุดท้ายพลิกใส่ได้ต้องพลิกแล้วครับ
คืออย่างนี้ถ้าผมเป็นพิสิทธิ์อนันต์ตันจตุรงค์นะ
ครับ
ผมจะ พร้อมพลีชีพอะ
อืม
คือทุกอย่างใส่หมดถ้าบูทได้2 บาร์สมมุตินะ
สมมติ
รอบนี้ต้อง2 บาร์ 5ครับไม่ก็2
ครับ
บาร์คือต้องมากกว่าเดิมทุก tuning อะทุกช่องตารางจูนนะครับ
อืม
คือเพิ่มทุกอย่างครับยังไงก็ได้ให้เร็วกว่า 12,400 ครับ
ครับ
เพื่อกลับมายืนในตำแหน่งอันดับที่1ครับ
เพราะว่าถ้าเร็วกว่ายังไงก็ backup ได้อยู่แล้วฮะ
ถึงไม่ได้
ถึงไม่ได้ก็เวลาดีอ่ะ
เป็นอันดับ2ใช่ไหมถึงไม่ได้ก็เป็นอันดับ2 แน่ๆใช่คือถ้าได้จบเลยครับถ้าไม่ได้ก็แหมไม่มีอะไรเสียนี่
คือตอนนี้ก็อยู่อันดับ2อยู่แล้ว 50-50 นี้ต้องเสี่ยงเลยครับ จัดหนักไปเลยฮะ
อ้าวมาอีกแล้วครับมีจัดหนักมาอีกแล้วครับ
จัด ได้หรือไม่ได้ต้องเป็นกำลังใจให้ครับ
เดี๋ยวมาดูครับไปแล้วครับยาวๆต้องเอาแล้วครับ
มาดูคันนี้ก่อนโอ้โห
ผูกเชือกรองเท้าให้แน่นนะครับแล้วขยมไปให้สุดครับกระแทกแพดเดิลโอ้โหดูควันครับ
เฮ้ยมาดีวะพี่
ดูควันครับแล้วก็เวลามับเข้าไปครับ
โอ้โหฮะ
สุดท้
12.609 ครับ
ายไม่ได้จริงๆ
สุดท้ายไม่ได้
ไม่
ครับ
ครับ
ไหวครับ
สุดท้ายไม่ได้จริงๆครับ
อยู่ๆภัทรวุฒิศรีสุวรรณครับ อู่ตัวสวนซ่อมณรงค์ชัยฮะ
เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
มาเป็นอันดับหนึ่งเฉยเลยครับ
โอ้เดี๋ยวรอผลอย่างเป็นทางการอีกสักครู่นะครับ คือตอนนี้เร็วที่สุดแน่ๆแต่ตรวจสภาพเนี่ยตรวจน้ำหนักผ่านหรือเปล่า
ครับ
ยังไม่มีการยืนยันจากเต็นท์ตรวจสภาพ